สวัสดีพี่น้องที่รัก บุรุษแห่งอรุณรุ่ง เมื่ออรุณเบิกฟ้า พระเป็นเจ้าทรงเป็นแบบอย่างแก่เรา ในความเด่นเป็นเลิศเรื่องความคิดที่จะทรงสรรสร้างสิ่งดีงามขึ้นมา ทรงตวัดดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ขึ้นไปบนท้องฟ้า ให้พวกเขาร้องรำทำเพลงกันอยู่บนนั้น ทรงร้อยดาวเสาร์ด้วยวงแหวนแสนสวย แล้วพึมพำหำเพลงอันไพเราะ ทรงกระแอมกระไออย่างเอาใจใส่ เป็นโลกในจักรวาล ให้มีดวงจันทร์เคียงคู่อยู่ใกล้ๆ และมีฟองอากาศสวยงามรายรอบ ทรงยื่นพระหัตถ์อันศักดิ์สิทธิ์ให้มีเหล่านกในอากาศ ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาบินวนอยู่บนฟ้า มีกิ้งก่า สัตว์น้อยใหญ่ ลิง สิงโต ช้าง สุนัข และแมว กระโดดโลดเต้นหกกระเมนตีลังกากันสนุกสนาน และพากันตื่นตะลึงเมื่อในเช้าวันนั้น พระองค์ได้ทรงสร้างพวกเรามนุษย์ ทั้งชายและหญิงขึ้นมาด้วย พระองค์ไม่ทรงปล่อยให้มีสักช่วงเวลาหนึ่งที่อาดัมจะต้องนอนเพียงลำพัง ด้วยทรงโปรดให้มีเอวาผู้ฉลาดหลักแหลม แคล่วคล่องว่องไว มาคลุกคลีอยู่เคียงข้าง จนถึงเวลาค่ำที่ทุกสิ่งและทุกคนต่างเหนื่อยล้าอ่อนแรง และทรุดตัวลงเอ่ยอัลเลลูยา อย่างแผ่วเบา จาก Morning Person ของวัสซ่ามิลเลอร์ เมื่อเปโตรและยอห์นได้รับการปลดปล่อย แล้วไปหาบรรดาศิษย์เล่าทุกเรื่องที่พวกมหาสมณะและพวกผู้ใหญ่ทำกับตน เมื่อบรรดาศิษย์ฟังจบ จึงพร้อมใจกันเปล่งเสียงทูลพระเป็นเจ้าว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงสร้างฟ้า แผ่นดิน ทะเลและสิ่งสารพัดที่มีอยู่ในนั้น หนังสือกิจการอัครสาวก บทที่ 4 ข้อ 23 ถึง 31 บทเทศน์สำหรับวันจันทร์ เทศกาลปาสกา สัปดาห์ที่ 2 พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ